อาร์ สิบห้า Movita ชุดใหญ่ในวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ลูกค้าได้เลือกของแต่งอะไรแต่งจัดแน่นและจัดเต็มในวันนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่ารถเนี่ยตอนนี้นะครับมาเดิมๆตอนออกไปเนี่ยชุดแต่งแน่นเต็มเต็มลำนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านซ้ายก่อนตรงนี้เลยนะครับผมเป็นยางลอโซ่สามนะครับไซส์หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับไซส์เดิมสำหรับ อาร์ สิบห้า นะครับถัดมาด้านข้างนะครับตัวนี้นะผมจะเป็นการหม้อน้ำของทาง OR6D ของเรานะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมหล่อพร้อมติดตั้งนะครับ อาร์ สิบห้า ใส่ได้ทุกปีนะครับครอบเบาะของ OR6D ของเรานะครับคันนี้มีการเปลี่ยนจุ๊บลมงอด้วยนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเติมลมนะครับผมมือคลัตช์ เอส วัน จาก อาร์ ซี บี นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นสีทองด้วยนะครับผมและปั๊มเบรกนะครับเช่นกันนะครับเป็น เอส วัน อาร์ ซี บี นะครับกระปุกปั๊มลอยเก๋ๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นน็อตหัวโช้คนะครับพร้อมน็อตกลางแผงคอจากทางปิรันย่านะครับผมตัวนี้เป็นน็อตทองด้านชิวหน้านะครับไหลมาด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวสุดฮิตของทางร้านเราเลยนะครับผมกระปุกปั๊มหลังนะครับของลูกค้าเดิมๆเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วนะครับวันนี้ก็มาจัดเปลี่ยนไปเลยนะครับสายเบรกด้านหน้านะครับจาก อาร์ ซี บี นะครับตรงนี้นะครับผมของใหญ่เลยนะครับเป็นกันสะบัดจาก วาย เอส เอส นะครับผมตัวนี้เป็นสีทองมาพร้อมกับขาจับตรงรุ่นจากทางปิรันย่านั่นเองนะครับผมโช้คหลัง วาย เอส จี Series นะครับการ์ดแข้งนะครับผมดีไซน์ตัวใหม่แล้วนะครับ Spool ยก service นะครับผมน็อตกลางสวิงอาร์มนะครับผมตัวนี้ก็ครอบทับของเดิมได้เลยนะครับถัดมาอีกหนึ่งตัวน็อตจานไฟนะครับก็ไม่มองข้ามเช่นกันและเกียร์โยงชุดเกียร์โยงเพื่อความกระชับนะครับผ้าเบรกหลังจาก Nexzter ด้วยนะครับผมถัดมานะครับอกล่างนะครับของ OR6D ของเรานะครับเป็นทรง จี พี หนึ่ง นะครับอันนี้นะครับซ้ายขวาเป็น Kevlar OR6D ของเรางบประมาณของคันนี้ที่จัดแต่งนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นั่นเองนะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นรีวิวลงให้นะครับสวยขนาดไหนติดตามกันต่อในหน้าเพจ OR6D ของเราได้เลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดตั้งอะไรแต่งนะครับจะมาจัดเซตจัดทรงจัดสภาพตามนี้ สามารถแวะเวียนเข้ามา OR6D ของเราได้เลยนะครับเราพร้อมให้บริการนะครับผมมีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายอย่างนะครับโอเคขอบคุณมากๆเลยครับผม